โอ้ย คุณคิดว่าเมล็ดเจียเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ หรือแค่กระแสฮิตที่คุยกันจนกลายเป็นตำนาน นักโภชนาการทดลองกินมันเอง เจ็ด วันแล้วผลลัพธ์ที่ได้ทำให้หลายคนต้องคิดหนักจริงๆ แล้วมันดีขนาดนั้นเลยเหรอหรือแค่จ้อจี้กันไป วันนี้เรามาไขปริศนานี้ด้วยกันด้วยเรื่องราวจริงจากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ลังเลลองกับตัวเอง ลอเรน มาเนเกอร์นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนอาหารชื่อดังได้ตัดสินใจลองพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยการกินเมล็ดเจียอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วันเต็มเพื่อดูว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายตามที่ผู้คนพูดถึงหรือเปล่าเมล็ดเจียเม็ดเล็กสีดำหรือขาวนี้มาจากพืชในตระกูลซาเวียฮิสทานิเคอร์ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยไฟเบอร์โปรตีนกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่ดีต่อสุขภาพและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระในร่างกาย แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักไฟเบอร์คือเส้นใยอาหารที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นโปรตีนคือสารอาหาร หลักสำหรับสร้างกล้ามเนื้อและเซลล์ส่วนต่างๆในร่างกายส่วนโอเมก้าลบสามก็เหมือนน้ำมันดีๆที่ช่วยลดการอักเสบและบำรุงสมองและหัวใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ เธอเริ่มต้นการทดลองนี้เพื่อหาคำตอบว่าเมล็ดเจียเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่แท้จริงหรือเพียงแค่ได้รับความนิยมจากโซเชียลมีเดียจนเกินจริงแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจผู้เชี่ยวชาญจาก Harvard Health บอกว่าเมล็ดเจียสามารถช่วยลดความดันโลหิตลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีบำรุงสุขภาพหัวใจและสมองให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นและยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเมล็ดเล็กๆเหล่านี้ช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานคงที่แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร อย่างไรก็ตามและนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามบางคอ นกลับเห็นว่าเมล็ดเจียอาจไม่มีประโยชน์มากมายเท่าที่คิดหรือแม้แต่ก่อให้เกิดปัญหาเช่นการอุดตันในร่างกายได้หากไม่รับประทานอย่างถูกต้องตัวอย่างเช่นถ้าคุณกินมันแบบแห้งๆโดยไม่เตรียมตัวมันอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายในทางเดินอาหารได้ง่ายซึ่งเป็นเรื่องที่ควรระวังโดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้น และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันได้บางคนอาจโต้แย้งว่าการวิจัยเกี่ยวกับเมล็ดเจียยังไม่ชัดเจนพอ และอาจเป็นแค่การตลาดที่ทำให้ดูดีเกินจริงคุณคิดอย่างไรมันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆหรือแค่เทรนด์ที่เราตามกันไปโดยไม่คิดแต่ก่อนจะตัดสินใจเรามาดูคำเตือนสำคัญจากเว็บไซต์ Healthline กันก่อนเมล็ดเจียสามารถดูดซับน้ำได้มากถึง สิบสอง เท่าของน้ำหนักตัวเอง ถ้าคุณกินมันโดยไม่แช่ในน้ำหรือของเหลวก่อนมันอาจทำให้เกิดการอุดตันในลำคอหรือระบบย่อยอาหารได้ ดังนั้นวิธีที่ปลอดภัยคือแช่เมล็ดเจียในน้ำหะ หรือนมก่อนรับประทานทุกครั้งเพื่อให้มันบวมและย่อยง่ายขึ้นซึ่งเป็นเคล็ดลับเล็กๆที่ช่วยให้แม้แต่ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นกินอาหารสุขภาพก็ทำได้ไม่ยาก มาดูผลลัพธ์ที่ลอเรนสัมผัสได้หลังจากผ่านไปเจ็ดวันกันเถอะในช่วงแรกเธอต้องปรับตัวกับสัมผัสของเมล็ดเจียที่อาจรู้สึกแปลกๆสำหรับบางคนแต่เธอเริ่มจากการผสมมันลงในโยเกิร์ตกรีกเพื่อให้กินง่ายขึ้นก่อนจะลองทำพุดดิ้งเมล็ดเจียด้วยนมและน้ำเชื่อมเมเปิลซึ่งกลายเป็นเมนูอาหารเช้าที่ทำได้เร็วและอิ่มท้องนานนอกจากนี้เธอยังโรยเมล็ดเจียบนสลัดเพื่อเพิ่มสัมผัสร่วนๆที่น่ารับประทานและปั่นรวมในสมูทตี้ระหว่างวันทำงานซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่วุ่นวายมากแค่ไหน ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ในตา ภายในไม่กี่วันแรกฉันรู้สึกว่าร่างกายย่อยและขับถ่ายออกมาได้สม่ำเสมอมากขึ้น ลอเรนเล่าด้วยความพอใจ และพอถึงช่วงท้ายของสัปดาห์ทุกอย่างทำงานเป็นระบบเหมือนนาฬิกาที่เดินถูกเวลา นอกจากนี้เธอยังรู้สึกอิ่มนานขึ้นหลังกินพลังงานอยู่ในระดับคงที่ไม่หิวระหว่างมื้ออาหารและลดความอยากของหวานได้อย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ผู้เริ่มต้นกินอาหารเพื่อสุขภาพอาจชื่นชอบ เพราะมันช่วยให้คุณควบคุมความอยากอาหารได้ง่ายขึ้น ลองนึกว่าแทนที่ จะกินขนมจุบจิบตลอดวันคุณสามารถรู้สึกอิ่มด้วยเมล็ดเล็กๆเหล่านี้ได้ แต่แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียด้วย สิ่งที่เธอไม่ชอบคือเมล็ดเจียมักติดตามซอกฟันทำให้เธอต้องพกไหมขัดฟันติดตัวเสมอเวลาเดินทางอย่างไรก็ตามลอเรนยกย่องว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงในการทำอาหารสามารถใส่ได้ในเมนูต่างๆ โดยไม่รู้สึกฝืนใจและยังมีรสชาติที่อร่อยในแบบของมันเองเช่นในสลัดหรือขนมหวานที่ไม่หวานเลี่ยน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่ชอบทดลองสูตรใหม่ๆสรุปจากการทดลองของลอเรน ผลที่เธอได้รับสอดคล้องกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่างน่าอัศจรรย์เมล็ดเจียช่วยเสริมไฟเบอร์โปรตีนโอเมก้าลบสามและแร่ธาตุสำคัญต่างๆให้ร่างกายช่วยดูแลระบบย่อยอาหารรักษาระดับความอิ่มนานและบำรุงหัวใจได้จริงๆ แต่เธอย้ำว่าอาหารซูเปอร์ฟู้ดใดๆก็ตามไม่สามารถทำให้สุขภาพสมบูรณ์ได้เพียงลำพัง คุณต้องมีไลฟ์สไตล์ที่สมดุลด้วยการออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอ ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มปรับพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพการเติมเมล็ดเจียวันละหนึ่งช้อนชาลงในมื้ออาหารถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ลอเรนแนะนำพร้อมเตือนเพิ่มเติมว่า ควรเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อนแล้วอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆควบคู่ไปด้วยเพื่อป้องกันปัญหาการย่อยอาหาร ซึ่งเป็นคำแนะนำที่เข้าใจง่ายสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า และนี่คือส่วนที่มันอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการกินเมล็ดเจียเป็นทางลัดสู่สุขภาพที่ดีหรือมันเป็นแค่การหลอกตัวเองในยุคที่อาหารเสริมได้รับความนิยม บางคนอาจบอกว่ามันมีประโยชน์จริงแต่คนอื่นอาจโต้แย้งว่าการวิจัยยังไม่เพียงพอและเราควรพึ่งพาอาหารครบวงจรมากกว่าถ้าคุณมีข้อคิดเห็นหรือประสบการณ์ตรงมาแบ่งปันในคอมเมนต์กันเถอะ คุณเห็นด้วยกับลอเรนหรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากเสนอ มาคุยกันเพื่อเรียนรู้จากกันและกันสิ